สวัสดีค่ะ BLACKPINK กระแสแรงเกินต้าน วาย จี อยู่เฉยไม่ได้แล้ว เผยรายละเอียดคัมแบ็กชี้แจงโปสเตอร์ปลอม จากกรณีที่มีโปสเตอร์คัมแบ็กของ BLACKPINK หลุดออกมาเมื่อไม่นานมานี้ จนกลายเป็นกระแสพูดถึงไปในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าหลังได้เห็น แฟนๆ บางส่วนก็พากันหวีด จนสื่อบางสำนักนำไปเผยแพร่ต่อเป็นวงกว้าง เผยให้เห็นโลโก้ของ วาย จี Entertainment ถูกวางบนภาพ และยังระบุวันที่และเวลาปล่อย พร้อมชื่อเพลง Ready to Love อย่างชัดเจน โดยโปสเตอร์ดังกล่าวที่ถูกปล่อยออกมา ดูเหมือนว่าจะได้รับความสนใจอย่างรวดเร็ว จนทำให้เกิดความสับสนและถกเถียงกันในหมู่แฟนๆ เป็นอย่างมาก จนล่าสุด วาย จี Entertainment ก็ได้ออกมาอธิบายเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่า เป็นความจริงที่ BLACKPINK กำลังเตรียมโปรเจกต์ใหม่ แต่ยังให้รายละเอียดอะไรตอนนี้ไม่ได้ ชื่อของเพลงยังไม่ได้รับการยืนยัน และยังไม่ได้กำหนดวันวางจำหน่าย เนื้อหาที่เผยแพร่บนโซเชียลมีเดียไม่ใช่โปสเตอร์อย่างเป็นทางการของ วาย จี Entertainment ดังนั้นเราจึงหวังว่าจะไม่เกิดความสับสนในหมู่แฟนๆ ทันทีที่ประกาศออกมาแน่นอนว่าแฟนๆ ก็เข้ามาแสดงความเห็นกันรัวๆ จะว่าอย่างไรบ้างมาดูกันเลย อยู่ในระหว่างเตรียมการแต่ยังไม่มีการกำหนดเวลาที่แน่นอนของค่าย วาย จี มันอยู่ระหว่างเตรียมการตลอดเวลาแหละ ไม่มีอะไรใหม่ จะได้ปล่อยเมื่อไหร่คือคำถาม และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตประกาศจาก วาย จี Entertainment พร้อมคอมเมนต์แฟนๆ จากกระทู้ในพันทิป ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ